สวัสดีครับน้องไอ สวัสดีครับหันหน้ามาก่อนดิ เย็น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 ป้าป๊า ป้าป๊า สวัสดีครับอุ้ยตอนนี้ จะถึง5 โมงเย็นแล้วมาดูซิ4 โมงครึ่งก็มืดแล้วนะคะพี่น้องขา ไปไหนกัน เราไปไหนกันลูก โอ้ยยายจ๋าเดินออกมาไม่ได้เอาแว่นมา ฮะ มาคุยกับมาม่าหน่อยน้องไอซ์ไปไหนอ่ะมาคุยกับมาม่าหน่อย เอ้า เล่นละ ไม่เล่นแล้ววิ่งวนมาม้าอย่างนั้นนะม้าจะล้มรู้ปะ เออมาไม่ได้เอาแว่นมา <sighs> อุ้ยเย็น ออกมาอีกรอบนะคะมาเดิน ดิซักเจ้าว่าดิซักเจ้า <laughs> วันนี้ลูกชายหนีมามะยะ
Voetbal,
ห้าวซะไม่มีอะฟุตบอลอะมันเนฟุตบอลอะ นะมักแม่กวาดอะ มาป้าป้า ห้าวจริงๆฟุตบอลพรุ่งนี้ไม่ให้ไปดีไหม ไปเดินเล่นนะคะพี่น้องค่ะ เนี่ยเดือนนี้ก็ จะปลายเดือนธันวาแล้วเนาะ พูดถึงนะคะ ที่ประเทศอื่นสโนว์เขาก็ลงแล้วเบลเยียมนี่เย็นเฉยๆหนาวเย็นนะเนี่ยหน้าโทรศัพท์ยายจ๋าตอนนี้ก็10 องศาอยู่นะ แต่ก็เย็น <laughs> เย็นเยือกเลย เดินออกกำลังกายรับลมสดชื่นนะคะเหมือนวันหนึ่งเวลาไปเร็วมากช่วงนี้เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะงานไม่ได้ทำ กิจกรรมไม่ค่อยมี เฉาเฉาเหงาเหงา เฉาเฉาเหงาเหงานะคะหมดไปวันๆจะถึงเวลาเข้าที่นอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ็ดจังใดเนาะ เฮ็ดจังใดนะคะวันนี้ช้อปปิ้งไปป้าป้าไม่รู้จ่ายตังค์ อะไรนะเปพอไปเดี๋ยวก็บินมา <laughs> ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านนะคะ ยายจ๋าได้กินวิตามินตัวใหม่มา2 วันแล้วเนาะวันที่23ใช่ไหม ที่ไปเนาะ24กับ25 24เช้า25 26วันนี้3 วัน รู้สึกก็ สดชื่นดีนะคะดูกันไปเนาะ หัวก็โล่งอยู่ นะคะเข้มข้นขึ้นทุกวัน วันนี้นะคะยายจ๋าได้ มีคำถามเนาะจาก FC นะคะว่ากำลังคุยหนุ่ม เบลเยียมอยู่เขาจะไปหาประมาณเดือนมีนาคมปีหน้านะคะแล้วเขาก็เลยถามว่านิสัยฝรั่งเบลเยียมเป็นยังไงโอ้โหอันนี้พูดยากนะคะพี่น้องขา โอเคอันเนี้ยนะเฉิม ยืดขี้เหนียวจะบอกขี้เหนียวเหรอ เนาะขี้นก <laughs> จะบอกขี้นกเหรอนะคะ เขาต้องพูดใหม่เนาะ สามียายจ๋าเนี่ยเป็นคนใช้เงินประหยัดนะคะถึงแม้ซื้อของแพงแล้วเราจะจ่ายเองก็ไม่ยอมให้จ่ายนะจะโกรธโวยวายเลยนะแต่เขาก็ไปหา ของที่เราอยากกินมาให้ได้เนาะ ในราคาที่ถูกกว่าก็เลยต้องพูดใหม่เนาะ คนขี้เหนียวกับคนรู้จักใช้เงินคำนี้ก็พูดได้นะคะไม่ใช่ว่าเขาจะเหนียวทุกอย่างแต่ส่วนที่สำคัญเหมือนจำเป็นหรือปัญหาครอบครัวยายจ๋าอย่างเงี้ย ถ้ายายจ๋าออกปากปั๊บนี่ไม่เคยขัดนะคะถึงแม้จะเป็นเงินยายจ๋าก็ตาม เหมือนอาหารการกินพูดถึงแพงๆหรือของใช้ที่ยายจ๋าอยากได้แล้วยายจ๋าบอกว่า เดี๋ยวฉันจ่ายเอง เขาก็ไม่ซื้อนะ <laughs> เขาก็ไม่ซื้อนะเอาจริงนะคะเขามองว่ามันไม่มีประโยชน์เนาะ ก็เลยอยากบอกว่าการที่จะตอบง่ายๆว่าผู้ชายเบลเยี่ยมนิสัยเป็นยังไง อันเนี้ยมันยากนะคะมันอยู่ที่ต้องบอกว่าคุณเจอคนยังไงเนาะ จะมาการันตีว่าเบลเยียมนิสัยดีไม่ได้อะมันไม่ดีทุกคนนะคะจากที่รู้จักมาแล้วก็พูดคุยมามีทั้งเลวทั้งร้ายทั้งดี ทั้งอารมณ์ร้ายทั้งขี้เหล้าสารพัด สารพัดสารเพนะเหมือนผู้ชายทั่วไปนะ <laughs> เนาะ ก็ขอ หนึ่งสิ่งนะคะคือ ในเมื่อเขาก็วางโครงการจะไปหา เนาะ ก็รอฟังผลตรงนั้น รอการเจอหน้าพูดถึงการเจอหน้าเนี่ยเรายังได้เห็นสายตา นะคะ เนาะนิสัยยามเขาดื่มหรือเขาเป็นยังไงอย่างน้อยเราก็ได้เห็น ก่อนนะคะได้เรียนรู้อาจจะ1อาทิตย์2อาทิตย์สัมผัสเนาะ แล้วบอกว่า แล้วถ้าฝรั่งมาหาเนี่ยเราจะต้องไป เดทกับเขาไปนอนกับเขาไหม สำหรับคำนี้ยายจ๋าอยากบอกเลยนะว่าฝรั่ง บางคนอาจจะหื่นนะ บางคนอาจจะไม่นะคะพี่น้องขาหนึ่งความประทับใจพูดคุยดูแล ใส่ใจเนาะพาเที่ยวพาแนะนำนะคะ ยิ่งคนไม่เคยไปด้วยนะคนที่ไม่เคยไปเมืองไทยด้วยเนี่ยเขาจะประทับใจในตรงนั้น นะ มันก็จะมีส่วนร่วมด้วยไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บ ถ้ามองแล้วมันไม่เข้าท่าเราก็ไม่ไปด้วยปะ นะคะแต่ถ้าเราอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการจีบหนุ่มฝรั่งเนี่ยพูดตรงๆเนาะเอาแบบอย่าโลกสวยนะคะ เราไม่ใช่ผู้สาวแล้ว เรามีปัญหาชีวิตที่ต้องการ หาทางออกหรือว่าหาคนที่ช่วยเหลือ พื้นฐานจริงๆเนาะ เราก็พูดตรงๆนี่แหละพี่น้องขา มาทิ้งขวดนะคะมาถึงนี้ละ พูดตรงๆคุยตรงๆแล้วก็เอามันให้พอดี เนาะอย่าให้เป็นให้เขารู้สึกว่า เป็นกระต่ายตื่นตูม เนาะอย่า รีบร้อนจนเกินไป เนาะมันต้องมีเสน่ห์นะคะเขาเรียกว่า เสน่ห์ของหญิง ลูกเล่นของเราไม่ให้น่าเบื่อจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้ร้ายแรงจนเกินไปอันเนี้ยตรงนี้ก็ฟันธงไม่ได้หรอกนะคำแนะนำยายจ๋าเนี่ยเพราะว่าผู้ชายทุกคนนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยผู้ชายชอบคนเรียบร้อย มีพี่คนนึงบอกว่านัดเดทแรกแต่งตัวอย่างเรียบร้อยไปเลย
Ik wil niet naar huis.
ฝรั่ง เอ้า ไปเดินรอบนู้นนะลูก
Papa en ik komen gewoon voor de wat.
อันนี้ นกนาดาสตัปปลุน
En papa wou alleen maar komen gewoon voor de wat.
We have the gezegd
Hela, hela.
<laughs> ก็บอกกลับบ้านเลยป๊าป๊าบอกมาทิ้งแค่ขยะอย่างเดียวนะพ่อลูกคู่นี้เดี๋ยวมามาปีดบึ้มหมาโอเค <laughs> อะไรก็ <laughs> ดูดิเนี่ย
Pas op dat ze dat niet ontdekt.
<laughs> เดี๋ยวคือลุกฟอยาวเขาบอกรถมาข้างหลังแล้วระวัง <laughs> เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งเราต้องให้เวลาเรียนรู้สองนะให้โอกาสตัวเองนะคะและเขาเนาะสามภาษานี่ก็เป็นหัวใจสำคัญนะคะเราคิดจะเดทกับฝรั่ง เราคิดจะเดทกับฝรั่งแล้วยังจะมาบอกว่า พี่ก็ไม่เก่งนะอย่างน้อยก็มีพื้นฐาน นะคะอ่านเนาะไอ้เขียนนี่ไม่เท่าไหร่ไอ้อ่านนี่ก็ไม่เท่าไหร่ไอ้พูดนะคะเข้าใจ เนาะ พูดเข้าใจนะคะ พอได้คุยให้รู้เรื่อง และอีกข้อหนึ่งหลายๆคนแนะนำ ว่าจะเอาเพื่อนไปอยู่เพื่อนเขาคุยภาษาได้อันนี้บอกตรงๆนะ คำว่า เอาเพื่อนไปเป็นเพื่อนเพื่อนคุยภาษาได้แล้วเราพูดภาษาไม่ได้เราจะไปนั่งมองเขาคุยกันเกิดฝรั่งประทับใจเพื่อนขึ้นมา แล้วคุณจะเสียใจนะคะเพราะมันมีตัวอย่างให้แล้วเนาะ <laughs> อันนี้พูดจริงๆมันมีประสบการณ์มาแล้วนะคะ เพราะครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าความประทับใจเราไม่มี เขาก็มีโอกาสที่จะหาใหม่ได้นะคะเขามีโอกาสที่จะคุยใหม่ได้แล้วยิ่งถ้าไปคู่มีหญิงสองหญิง นะ มันไม่ได้เน้นที่ จะสวยหรือไม่สวยนะ การที่เขาจะชอบเราเนี่ยในเมื่อเราคุยกันมาระยะหนึ่งในออนไลน์เนาะ ในกล้องเนี่ยนะคะหมายความว่าเราได้ภาษา เราจงมั่นใจนะคะแล้วคนถ้ารักเราเนี่ย สิ่งที่เราคุยกันมามันต้องมีส่วนหนึ่งที่ประทับใจกับเรานะคะ เขาถึงอยากจะไปเจอเราเนาะ ขอตัดออกเถอะ จะเอาผัวน่ะไปจะเอาผัวฝรั่งน่ะ ยังจะห่วงเพื่อนอยู่ นะ <laughs> เราไม่รู้หรอกในวันข้างหน้านะคะ เกิดเหมาะจะเหมาะเคาะดีไปประทับใจเพื่อน แล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของเพื่อนเด้ละทีเนี้ย <laughs> เพื่อนเอาไปแดกมีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะก็ขอให้ โดนนะคะขอให้เจอคนที่ดีนะคะยายจ๋าการันตี ว่าฝรั่งเบลเยียมนิสัยดีทุกคนไม่ได้นะคะเพราะเห็นชัดเจนเลยเนาะสารพัดงี่เง่าขี้เมา <laughs> รุนแรง <laughs> นะคะ เนาะ และไอ้เรื่องรวยไม่รวย อย่าไปคิดเยอะนะคะ ขอให้เขาให้ได้ให้เราได้เท่าที่ เราดีกว่าเมื่อก่อนหรือว่า สนับสนุนการเริ่มต้นของชีวิตเราก็พอแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็มาดิ้นรนเอาเนาะนี่เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะขอโทษขออภัยทุกคนถ้าคุยกับยายจ๋าเนาะชีวิตในต่างแดนถ้ามาแล้วเนี่ย หนึ่งภาษาบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ดิ้นรนเอาความรู้ สองขั้นต่อไปคือหลักค้ำประกันของตัวเองคืองานนะคะชีวิตอะมันไม่แน่นอนหรอก ช่วงระหว่าง1ปี2ปี3ปี บางคนมีโปรโมชั่นถึง5ปีโชคดีไปนะคะ ถ้าหมดโปรโมชั่นเมื่อไหร่ เรามีหลักประกันเข้มแข็ง เราก็ปลอดภัยแก่ตัวเองนะคะพี่น้องขา เนาะ เดินชมไฟยามค่ำ เย็นสดชื่นอยู่นะ ไม่ถึงกับหนาวนะคะพี่น้องขาเนาะ ก็ที่ได้คุยมา ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะแต่ถ้าสิ่งไหนไม่ถูกใจเราก็เอามาดัดแปลงใช้ ในมุมของเรานะคะ จงเชื่อมั่นนะ ถ้ามีบุญวาสนาต่อกัน ที่จะได้มาอยู่เบลเยียม เดี๋ยวก็คงได้มาพี่น้องคะ อย่าได้กลัวนะคะ อย่าได้กลัวคนอื่นมาได้เราก็ต้องมาได้เนาะ แต่สำหรับผู้ชายนี่แหละ เลือกให้ดีนะคะ ดูให้มั่นใจเนาะเปิดคุยความปลอดภัยก่อนที่จะมาเพราะยุโรปเราเนี่ย ยายจ๋าก็เล่าหลายเรื่องราวเนาะสำหรับเพื่อนสามี ประเภทที่ บางคนเขาก็ชอบไปเที่ยวเมืองไทย แล้วอยากมีแฟน ไปไปมามานะคะไม่อยากแต่งงานอันนี้ก็อยู่ที่การพูดคุยเนาะไอ้คำว่าเจอกันครั้งแรกนี่ใช่ว่าเขาจะตัดสินใจเลือกเราเลย นะคะ มันอยู่ที่คลิก หรือว่า ตกหลุม หลุมรัก <laughs> หลงไหลชนิดที่ว่า ขาดเธอไม่ได้ก็จะเอามาเลยก็มีนะฮะ <laughs> ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้ได้ขอให้โดนเนาะ โอ้ท้องฟ้ายามแลง แต่ไกลนู่นนะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเนาะ ถ้าเป็นหน้าร้อน ด้านนู้นนะคะตอนนี้แค่5 โมงละเนาะ5 โมง มืดแล้วเนี่ย <laughs> 4 ทุ่มสมัยหน้าร้อนด้านนู้นยังแดงโล่เนี่ย5 โมง6 โมงนี่ร้อนเปี้ยงเลยแหละถ้าเป็นหน้าร้อนเนาะ แล้วก็เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้ คุณพร้อมแล้วเหรอที่จะมาสู้หนาวถามใจตัวเองนะคะ คุณพร้อมแล้วเหรอที่จะมาอยู่เมืองหงอยเมืองเหงา เนี่ยเมืองผีดิบนะ <laughs> ยายจ๋าเรียกเมืองผีดิบเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีแสงแดดก็มืดทั้งวันเลยเหมือนกันนะคะ เนาะอันเนี้ยถามใจตัวเองนะคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเนาะอันเนี้ย มันเป็นเรื่องจริงที่ยัง ใช้ได้เสมอพูดได้เสมอนะคะ คนที่มาอยู่ที่นี่นานๆก็อยากหวนกลับไปอยู่ที่บ้านเรา เนาะ คนที่บ้านเราก็ดิ้นรนอยากที่จะมาอยู่ที่นี่ สิ่งดีของที่นี่ถามว่ามีไหมก็มี ก็คืองานนะ งานที่เราทำ เนาะคุณค่าที่มันจะได้ช่วยเหลือ ครอบครัว เพิ่มเติมจากที่สามีให้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มองเห็นว่าดีนะคะ เนาะและยิ่งถ้ามีครอบครัวแบบนี้ตัวยายจ๋าเนี่ยครอบครัวที่นี่ มีลูกมีหลานอยู่ที่นี่มันก็จะไปอีกมุมหนึ่ง นะคะเนาะแต่ ยายจ๋าบอกตรงเลยว่าตัวเองไม่เคยคิดจะฝาก ชีวิตร้อยทั้ง 100% ไว้กับผู้ชายคนนี้นะคะพี่น้องขา ขอเพียงแค่ ยืนเคียงคู่ อย่างก็เรียกว่าอะไรอะอย่างภูมิใจ ไปด้วยกันนะคะเขาดูแลเราเราดูแลเขา ในส่วนที่ ต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะ นะเริ่มต้นต้องขอบคุณเขานะคะที่ผลักดันให้เราเข้มแข็ง วันนี้ยายจ๋าก็ยังโชคดี เนาะในรอบอยู่ด้วยมา20 ปีเราก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ชีวิตไม่แน่นอนยังไม่ได้พูดว่า ถึงเส้นหมายปลายทางนะคะเรียนรู้จนวันตายเนาะ เพราะว่าตัวอย่างมีมากมายอยู่กันมากมาเลิกลากันยามแก่เฒ่าเขาเรียกว่าดีผู้ชายที่ดีดีแตกยามแก่เฒ่ามันก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เขาเรียกว่าเติมความสุขในทุกๆวันละกัน นะ วันนี้เรายังมีกันและกัน แค่นั้นพอ <laughs> เดินไปคุยไปนะ ชื่นใจยามแลงมือแข็งแล้วไม่เอาถุงมือมา ป้าป้าใส่ถุงมือนะฮันชวนอาร์นะป้าป้า อะ แต่มาม่าไม่ได้ใส่ถุงมือมาม่าหนาวแล้ว มักซิมมือเย็นไหมลูก นี่ วันนี้เรียกลูกชายกลับบ้านเร็วลูกชายไม่ happy นะ ลูกชายไม่ค่อย happy ลูกชายอยากเล่นกับพี่ไม้นานๆโอ้ท้องฟ้า พูดถึงมองข้างนอกมืดแต่มองในกล้องสิ ฟ้าสวยมากเลยนะฮะ ข้างนอกก็จะเป็นมืดๆเฉยๆเนาะ นะ เก็บภาพความเหงาเนาะ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ค่าไฟแหละแพงทุกอย่างแพงขึ้นบ้านช่องคนแก่แถวนี้เขาไม่ติดไฟติดต้น เหมือน ไฟกับบ้านกันเนาะเมื่อก่อนนี้นี่เดือน11นะปลายเดือนจะเข้าเดือนธันวาเนี่ยเขาเริ่มติดไฟคริสต์มาสติดไฟรอบบ้านหน้าบ้าน นี้ไฟแม้กระทั่งไฟหน้าบ้านเขายังไม่เปิดเลย เดี๋ยวนี้นะ <laughs> เข้าใจเนาะ ดูสิบ้านหลังใหญ่ไฟหน้าบ้านไม่เปิดเลย ประหยัดฮะ <laughs> เพราะว่าเขาต้องประหยัดนะ ทุกอย่างแพงขึ้นทุกอย่างอยู่ยากขึ้นนะคะสำหรับยุโรปเนาะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถึงบอกว่าเวลาสามีดุว่าอย่าหยิบนะเดี๋ยวฉันไปซื้อที่อื่นให้ถูกกว่านี้วางค่ะเข้าใจ <laughs> เพราะว่าคำเขาดุมาเขาก็ไม่ได้บอกว่าแพงเธอจ่ายเองคำนี้เขาก็ไม่เคยพูดเลยนะสามียายจ๋าเนาะ <laughs> ฝรั่งขี้เหนียว <laughs> แต่ก็บ่เคยให้เมียอดจ้าเนาะ
Ik ook het zijn
ไปละ
En die dingen ook het
คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะพามาเดินชมบรรยากาศยามแลง กับสองพ่อลูกคุยกันน้องแนงน้องแนง ไม่รู้คุยอะไรกัน เนาะ ดูฟุตบอลก็พักผ่อนได้เด้อทางเมืองไทยก็ได้นะฮะ ช่วงนี้ เนาะ วันนี้คุณเธอทำทุกอย่าง เพราะพรุ่งนี้ คุณเธอขอ ไปดูฟุตบอลตอนบ่ายนะพี่น้องค่ะฝรั่งบ้านค่อยเด้อ <laughs> เบลเยียมเตะพรุ่งนี้ตอนบ่าย 2นะฮะ เขาจะไปที่ คาเฟ่เนาะจอใหญ่ ดูกับพี่ชายน้องเขย นะ อุ้ยดูสิท้องฟ้า มองในกล้องนี่มันสวยจริงๆนะ มองข้างนอกก็เห็นมืดๆครึ้มๆเองนะคะ พี่น้องคะ แค่นี้ก็สดชื่นแล้วจ้า ชีวิตเรียบง่ายอะไรสวัสดีฝรั่ง อะไรบ๊ายบาย <laughs> โอ้ยพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้านโน้น นู่น นู่นเห็นไหม เห็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวไหมเล็กๆโอ้ยคนแก่มาถีบจักรยานระวังล้มเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ